สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Ford Ranger เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Ford Ranger นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น Open Country RT ไซส์ 265/75 R16 ยาง Toyo Tire รุ่น Open Country RT เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ทางร้านมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน 60 วัน หลังจากนั้นก็มีบริการหลังการขายให้ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ค่ะสำหรับ Ford Ranger ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Toyo Tire รุ่น Open Country RT ไซส์ 265/75 R16 นะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ที่สำคัญนะคะ แก้มยางยังเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ ทางร้านมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้านะคะภายใน 60 วันหลังจากนั้นก็มีบริการหลังการขายให้ครบเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Ford Ranger มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ